ถ้าโลกต้องการให้ผู้ชายสักคนหนึ่งแข็งแกร่ง โลกแม่งจะเอาค้อนปอนทุบใส่หน้าผู้ชายคนนั้น แล้วยืนดูว่ามันจะลุกขึ้นยืนไหวไหม ถ้ามันยืนไหว โลกแม่งจะเหวี่ยงค้อนปอนที่หนักกว่าเดิม แรงกว่าเดิม ให้มันเจ็บกว่าเดิม เพราะกฎของโลกคือคนแข็งแกร่งเท่านั้นครับ ที่จะมีสิทธิ์ได้รับสิ่งดีๆในชีวิต พระเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยไว้ใจคนอ่อนแอ ให้ครอบครองความยิ่งใหญ่ ปราศจากความเจ็บปวด ก็ไม่มีทางมองเห็นการเรียนรู้และการเติบโต คุณแค่ต้องยอมรับแล้วไปต่อ จงเชื่อมั่นในกฎนี้ครับ กฎนี้ศักดิ์สิทธิ์และมีมานานพอๆกับอายุของจักรวาล มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต่อยได้แรงแค่ไหน มันเกี่ยวว่าคุณจะรับหมัดได้หนักแค่ไหนต่างหาก เพราะสุดท้ายโลกแม่งจะต่อยหนักกว่าคุณเสมอ ถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมาย มีความสำเร็จที่คุณต้องการ คุณไม่มีทางเลือก นอกจากตั้งการ์ดให้แข็งแล้วลุยต่อ แต่ขอให้ลุยด้วยความสุข ที่ได้เดินบนเส้นทางของผู้ชนะครับ